กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะพี่น้อง หลังจากที่สาวเข่งห่างหายไปจาก YouTube เนาะพี่น้อง ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละเนาะ สาวเข่งกะขอโทษขออภัยนำ FC หลายๆ เด้อที่บ่ได้ลงคลิปเนาะ มื้อนี้สาวเข่งกะสิมาบอกพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าเป็นหยังสาวเข่งคือบ่ได้ลงคลิปเนาะ ก็คือสาวเข่งนะไปขายของออนไลน์เนาะพี่น้อง ไปขายของออนไลน์แบบว่า คิดว่าอยากลองเฮ็ดเบิ่งหั้นนะพี่น้อง ว่ามันสิไปได้บ่ มันสิขายได้บ่ กำไรมันสิดีบ่หั้นนะเนาะ ก็คือสาวเข่งอยากลองเฮ็ดเบิ่ง ก็เลยแบบว่า ไปลองขายเนาะพี่น้อง ก็เลยหยุด YouTube ซะก่อนเนาะ ลองเฮ็ดตัวนั้นว่ามันสามารถสิให้เป็นงานหลักของเฮาได้บ่เนาะพี่น้อง สาวเข่งก็ลองไปขายลองเบิ่งเนาะ แต่กะกำไรกะสิว่าจั่งใด <laughs> ซี้แหละพี่น้อง กำไรมันสูสีกันกับทุนเนาะ ถามว่าขายดีบ่ มันกะดนๆ ได้ขายเทื่อหนึ่งเนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ตุนของเนาะพี่น้อง ถ้าเฮาตุนของนี่ หนึ่งมาก็คือใช้ทุนหลายเนาะ สองมาก็คือถ้าเฮาสั่งของมาแล้วบ่มีคนมาซื้อนี่กะมันสิลุบเฮาเนาะ ที่จริงมันกะแม่นอยู่ว่าเสื้อผ้าของใช้อิหยังมันบ่บูดบ่เน่าเนาะพี่น้อง สั่งมากะเฮาบ่ได้ขายมันก็บ่เสียหาย แต่ว่ามันคือทุนของเฮาเนาะ ถ้าสมมุติเฮาบ่สั่งมาก็คือเฮาสามารถสิเอาทุนเฮานี่ไปเฮ็ดแนวอื่นได้เนาะ แต่ว่าถ้าเฮาสั่งของที่มาตุนไว้หั้นนะ แล้วบ่มีคนสั่งแบบซี้ มันก็สิลุบเฮาเนาะพี่น้อง เพราะว่าทุนเฮามันก็มีจำนวนจำกัดหั้นนะพี่น้อง ทุนบ่หลายเนาะ สาวเข่งก็ขายแบบว่าเฮ็ดเป็นออเดอร์แหละพี่น้อง มีคนสั่งเฮาจั่งไปเอาเนาะ เพราะว่าเฮาสิตุนของก็คือสาวเข่งเว้าแหละ ทุนเนาะ มันก็ต้องใช้ทุน แล้วก็เฮาสิเอาทุกอย่างมาตุนไว้ก็บ่ได้พี่น้อง เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ขายดีขนาดนั้นเนาะ สาวเข่งก็เลยแบบว่า ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องว่ามันสิสามารถเฮ็ดเป็นงานหลักได้บ่เนาะ แต่ผลสรุปก็คือมันก็บ่ค่อยได้ขายดีปานใดเนาะ แต่ก็ได้ขายอยู่ แต่ก็ดนๆ ได้ขายเทื่อหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าสาวเข่งก็บ่ได้สั่งของมาตุนเนาะพี่น้อง ก็มีบางอย่างที่สั่งมาตุนเนาะ ก็เพื่อสิเบิดหั้นแหละพี่น้อง กำไรมันก็แบบสูสีกันจั่งซี้นะ มันก็บ่ได้หลายดอก แต่ก็ถ้าได้ขายดีก็น่าสิโอเคอยู่พี่น้อง แต่อันนี้มันก็บ่ค่อยได้ขายเนาะ สาเหตุที่สาวเข่งหยุดเฮ็ด YouTube ก็ย้อนแบบซี้แหละพี่น้อง ก็คืออยากลองไปเป็นแม่ค้าขายออนไลน์ลองเบิ่งเนาะ ว่ามันสิสามารถเฮ็ดเป็นงานหลักได้บ่จั่งซี้นะพี่น้อง ก็เลยหยุดเฮ็ด YouTube ไปชั่วคราวเนาะ แบบว่าอยากไปจริงจังกับตัวนั้นหลายกว่าหั้นนะพี่น้อง แต่ก็มันก็บ่ค่อยได้ขายหั้นแหละเนาะ สาวเข่งก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อ ที่บ่ได้ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งหลายมื้อเนาะ ก็ย้าน FC ลืมคือกันพี่น้อง ต่อไปสาวเข่งก็สิพยายามแบบถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็ของออนไลน์นี่ก็ยังขายอยู่คือเก่าพี่น้อง ก็ไผที่มี FC คนใดที่ติดตามหรือว่ามีเฟซสาวเข่งก็น่าสิฮู้เนาะว่าสาวเข่งโพสต์ขายเครื่องพี่น้อง ก็ดนๆได้ขายเทื่อหนึ่งเนาะแต่ก็อย่ามันดอกพี่น้องสาวเข่งก็ เฮ็ดอัน ไปเรื่อยๆนี่แหละเนาะก็มี FC บางคนว่า สาวเข่งมีแฟนอยู่กับแฟนบ่ว่าซี้นะคือบ่ได้เฮ็ด YouTube เนาะ ก็ บ่มีดอกพี่น้องก็คือเว้าแหละเนาะสาวเข่งไปขายของออนไลน์เด้อบ่แม่นว่า มีแฟนหรือว่ามีผัวอิหยังจั่งซี้นะก็บ่มีเนาะถ้ามีก็ สิบอก FC คือกันแหละแต่ว่าตอนนี้ยังบ่มีเนาะพี่น้องก็คือสาวเข่งไปเฮ็ด ลองไปขายของออนไลน์เนาะก็เลยหยุดเฮ็ด YouTube ชั่วคราวเนาะพี่น้องหลังจากนี้ก็ คือสิอัน มาเฮ็ด YouTube คือเก่าเนาะพี่น้องบางมื้อก็อาจสิถ่ายคลิปแหน่บ่ถ่ายคลิปแหน่สาวเข่งก็ขอโทษขออภัยล่วงหน้าเด้อพี่น้อง ก็ บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เนาะสาวเข่งก็ สิมากินมาม่าเผ็ดเนาะพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆเนาะก็สิมาบอกพ่อแม่พี่น้องเพียงส่ำนี้แหละเนาะเพราะว่าอันสาวเข่งมันห่างหายไปแบบหลายมื้อแรงอะนะพี่น้องก็คิดฮอด FC คือกันเนาะตอนนี้สาวเข่งก็กำลังต้มมาม่าอยู่เนาะพี่น้อง อัน ซื้อมาม่าเผ็ดคูณสองมากินเนาะพี่น้องบ่ได้กินแต่โดนแล้วเนาะก็ตั้งใจว่าสิมาอัดคลิป ให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังเหตุผลที่สาวเข่งบ่ได้ลงคลิปเนาะ และก็สิมากินมาม่าเผ็ดไปนำเลยเนาะพี่น้องก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเด้อเนาะเหตุผลสาวเข่งก็มีส่ำนี้แหละพี่น้อง ตอนนี้เนาะพี่น้องสาวเข่งก็ได้ต้มสุกแล้วเนาะสาวเข่งต้มแบบเปื่อยแห้งโพดพี่น้องเอ้ย ซื้อมาจากรีมาร์ทเซโนเนาะพี่น้อง ต่อไปเราก็เท ตัวหลักมันใส่เลยโอ้ยใส่บ่เบิดดอกพี่น้องยันเผ็ดเนาะ นี่ ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยไม่ถูกก็บ่มีเนาะบ่วงอันนั้นก็บ่มีพี่น้อง ลองใส่น้อยลองเบิ่งเนาะย่านมันกินบ่ได้พี่น้องย่านมันเผ็ดโพดเนาะ โอเคเนาะพี่น้องสาวเข่งก็ขอตัวไปคนๆมันก่อนเด้อพี่น้อง ถ้าไปเบิ่งบัดแล้วพุ่นแหละเนาะตอนนี้เนาะพี่น้องสาวเข่งก็ได้ คนๆแล้วเรียบร้อยพี่น้องสาวเข่งใส่บ่ได้เบิดได้นี่ ใส่ไปครึ่งถุงเนาะยังอยู่ ตอนนี้ก็ยังเผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ยเผ็ดแห้งอะลีเนาะ ขออภัยเสื้อผ้าทางหลัง <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็ร้อนแถมยังกินเผ็ดๆอีกเนาะบ่วงแบบไม้ตะเขียบไม้ถูหยังก็บ่มีพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินแต่ดนๆละ ยังร้อนๆอยู่เลย เผ็ด ก็คือสาวเข่งเว้าแหละเนาะพี่น้อง สาเหตุที่บ่ได้เฮ็ดคลิปเด้อ ก็ญ้อนว่าขายของออนไลน์เนาะ บางคนก็สิเว้าว่า คือบ่เฮ็ดควบคู่กันไปเลยมันก็ได้เนาะพี่น้องเฮ็ดควบคู่กันไป แต่ว่าสาวเข่งแค่อยากลองเนาะ แค่อยากลองไปเฮ็ดเบิ่งแบบจริงจังอะนะพี่น้องว่ามันสิไปได้ดีบ่หั้นนะ แต่มันก็บ่ค่อยได้ขายเนาะ ทั้งร้อนทั้งเผ็ด นี่ขนาดใส่ครึ่งหนึ่งแล้วนี่ เขาเตรียมน้ำอยู่พี่น้อง กินบ่เบิดกะให้น้องชายกินเนาะ ห่อหนึ่งได้บักหลายหนึ่งพี่น้องเอ้ย ห่อละอยู่ลาวนะห่อละ 15,000 พี่น้อง ตีเป็นเงินไทยก็จักบาทเนาะ โอ้กินน้ำลงไปแห้งเผ็ด
นางเก็บไปเรื่อยๆอัน เก็บไทยนะ
ตอนนี้สะเข่งกันหนึ่งข้าวอยู่พี่น้อง
ยินบ่ เขาชื่อ เก็บไทยเขาบ่ซื้อ
เผ็ดอหลีอหลอ มันตักยากพี่น้องเอ้ยเพราะว่า บ่มีไม้ถูเนาะ พวกที่มักเป็นกระเพาะกินบ่ได้เลยพี่น้อง คันใส่เบิดจักที่ส่ำใดอันนี้ใส่ครึ่งห่อนะ ครึ่งซอง ซื้อเอามาม่าแห้งแบบล้าๆมากินก็ดีนะพี่น้องแบบบ่ต้องเผ็ดหั้นนะ ทั้งเผ็ดทั้งร้อน เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งร้อนเนี่ยพี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็ฮอดสงกรานต์แล้วสงกรานต์แล้วก็บุญอีกพี่น้องโอ้จักเอาเงินใส่มาลิ้นเนาะ สงกรานต์นี่สิไปลี้อยู่นาได้บ่มีเงินลิ้นเนาะ เผ็ด กินน้ำเย็นเข้าไปแห้งเผ็ดเลยพี่น้อง บ่เบิดดอกเบิ่งจากสภาพ เธอเข่งกะมาบอกพี่น้องเพียงส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องสาเหตุที่บ่ได้ลงคลิปหั้นนะบางคนก็ FC แบบคิดไป ว่าเสาเข่งหย่าหรือว่าไปอยู่นำแฟนหรือว่าอยู่นำแฟนสังสิบ่มีเด้อพี่น้องบ่แม่นเนาะ สาวเข่งบ่ได้ไปไสอยู่ในเฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ย แฟนก็ยังบ่มีเนาะคันมีก็สิบอก FC อยู่ดอกว่ามีแฟนแล้วเด้อว่าสิถ่ายคลิปให้เบิ่งพร้อมคันมี <laughs> แต่ว่าบ่มี สำหรับคลิปนี้สาวเข่งก็สิขอจบไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าจ้า สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ